สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ หรือ Isuzu Youth Relation Project ซึ่งเป็นกิจกรรมเพื่อเยาวชนไทย ตามนโยบายหลักในการเสียสละเพื่อสังคมของ Isuzu ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด ซึ่งในปีนี้ โครงการได้จัดการประกวดวาดภาพในรูปแบบดิจิทัล หรือ Digital Painting โดยสร้างสรรค์ผลงานผ่านโปรแกรม Procreate หรือ ibis Paint X ขนาด เอ สอง และผลงานจะต้องสร้างสรรค์ด้วยตนเอง ไม่ละเมิดกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา การแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สอง รอบคือ รอบคัดเลือก และรอบชิงชนะเลิศ ในรอบคัดเลือก น้องๆ จะต้องส่งผลงานผ่านเว็บไซต์ isuzu youth relations dot com และในรอบชิงชนะเลิศ น้องๆ จะต้องสร้างสรรค์ผลงานในหัวข้อที่กำหนดขึ้นใหม่ ณ บริษัทตีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด โดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ของโครงการค่ะ สำหรับขั้นตอนการประกวดมีดังนี้ค่ะ โดยเริ่มจากอาจารย์ที่ปรึกษาสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์ isuzu youth relations dot com โดยกรอกอีเมล จากนั้นอาจารย์กรอกข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลสถาบันการศึกษา และคลิกยินยอมสมัครเข้าร่วมโครงการ ในหน้าถัดไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาตั้งรหัสผ่านและยืนยันรหัสผ่านบนเว็บไซต์ จากนั้นกดยืนยันการสมัครเข้าร่วมโครงการบนเว็บไซต์ เมื่ออาจารย์ที่ปรึกษาทำการสมัครบนเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว ระบบจะส่งลิงก์ยืนยันการสมัครไปที่อีเมลของอาจารย์ที่ปรึกษา โดยอาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องทำการกดที่ลิงก์เพื่อยืนยันการสมัครเข้าร่วมโครงการ หลังจากทำการยืนยันการสมัครเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องเข้าสู่ระบบ เพื่อส่งรายชื่อนักเรียนเข้าประกวดโครงการ Isuzu เยาวชนสัมพันธ์ ได้ระดับชั้นละ ยี่สิบ คน รวมทั้งหมดไม่เกิน สี่สิบ คน โดยอาจารย์ที่ปรึกษาต้องเลือกระดับชั้นที่ต้องการส่งนักเรียนเข้าประกวด และกรอกข้อมูล ชื่อ นามสกุล และอีเมลของนักเรียนให้ครบถ้วน เมื่อเสร็จสิ้น ให้อาจารย์กดพิมพ์ใบสมัคร เพื่อให้นักเรียนนำไปกรอกข้อมูลส่วนตัว โดยในใบสมัครจะต้องมีลายเซ็นจริงของนักเรียน ลายเซ็นจริงของผู้ปกครองนักเรียน และตราประทับของสถาบันการศึกษาค่ะ จากนั้นให้สแกน หรือถ่ายภาพใบสมัครที่ชัดเจน และอัปโหลดใบสมัครของนักเรียนแต่ละคนขึ้นบนเว็บไซต์ และรอการตรวจสอบสถานะการสมัครบนเว็บไซต์ เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ระบบจะทำการส่งลิงก์สำหรับตั้งรหัสผ่านใหม่ไปที่อีเมลของนักเรียน เมื่อนักเรียนกดตั้งรหัสผ่านแล้ว จะขึ้นสถานะแสดงข้อความว่าเสร็จสมบูรณ์ จะถือว่าการสมัครเสร็จสิ้นค่ะ เมื่อการสมัครเสร็จสมบูรณ์ นักเรียนผู้เข้าประกวดจะสามารถอัปโหลดผลงานบนเว็บไซต์ได้ โดยนักเรียนผู้เข้าประกวดต้องสร้างสรรค์ผลงานผ่านการวาดภาพดิจิทัล ผ่านโปรแกรม Procreate หรือ ibisPaint X เท่านั้น และอัปโหลดผลงานในประเภท JPEG หรือ พี เอ็น จี ขนาด เอ สอง โดยมีความละเอียดไม่น้อยกว่า สามร้อย ดี พี ไอ ซึ่งผลงานสามารถเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ พร้อมใส่ชื่อและแนวคิดของผลงาน ที่สำคัญ นักเรียนผู้เข้าประกวดจะต้องสมัครและส่งผลงานบนเว็บไซต์ ภายในวันและเวลาที่กำหนด สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Facebook Fanpage All New Isuzu D-Max All New Isuzu Mu X และ Isuzu Truck Thailand ขอให้น้องๆสร้างสรรค์ผลงานอย่างเต็มที่ และโชคดีในการแข่งขันค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้